อาหารโต๊ะไหน
มันโต๊ะตอนกินข้าวเช้าแล้วเราก็มองแล้วแบบปี2016
เข้าใจว่า5 ปี
ใช่
หลายคนบอกว่าเป็นผู้หญิงน่าอิจฉาที่สุดค่ะเมื่อวานวาเลนไทน์
<laughs> ค่ะก็ไม่ได้ดอกไม้อะยังไม่ได้ดอกไม้สักดอกเลยนะ
อ๋อคือจะแลกกับดอกไม้เอาดอกไม้แทน
<laughs> ว้าย <laughs> ทุกคนบอกว่าเออได้ที่เอาไปปลูกดอกไม้แทนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นยังไงคะ
ก็ ตก
ของขวัญวันนี้ปีนี้
ก็โอ้โหก็ช็อกอยู่เนาะก็ตกใจอยู่ค่ะว่าเอ้ยอะไรอะไรยังไงเพราะว่าตอนแรกก็เอากระดาษมาวางแล้วก็เป็น เราก็ดูนึกว่ามีคนเอาที่มาขายหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ทำอสังหาอยู่เนาะก็เราก็มองเอ้า ชื่อเรา ภูเก็ตว้ายอย่างเงี้ยเลยอ่ะแล้วเขาก็บอกว่า Happy Valentine ค่ะ
อืมเป็นยังไงคะตอนเห็นโฉนดแผ่นนั้น
ค่ะ ช็อก ช็อกคือจริงๆไม่ได้ ตกใจเรื่องว่าโอ้ยเป็นที่ดินหรืออะไรหรอกแต่ช็อกตรงที่เอ้ยปกติเขาไม่ค่อยหวานหวาน เขาไม่ใช่ผู้ชายสายหวานเขาไม่ใช่ผู้ชายโรแมนติกค่ะเขาเป็นแบบคนมนุษย์ทำงานคนหนึ่งห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นว่าจะมีมุมโรแมนติกสักเท่าไหร่ก็เลยแบบเอ้ยตกใจเหมือนกันว่าแหมเตรียมการอะไรไว้อย่างนี้แล้วก็แฟนคลับก็บอกว่าเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าจะมีเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าสัมภาษณ์ไปคราวก่อนนู้นเราก็ลืมไปแล้วนะเราก็ลืมไปแล้วด้วยเพราะว่าทำแต่งานค่ะ
อืม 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 อ่า อืมเป็นไงบ้างเขาจริงเขาบอกเราก่อนว่าอยากได้อะไรหรือยังไง
เออไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะก็แค่เอามาวางไว้แค่นั้นเองค่ะแล้วก็ บอกว่า Happy Valentine โดยที่ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้ค่ะ
อืมอ่ะ
ก็พอเห็นเป็นชื่อตัวเองก็ตกใจอยู่
อืม
อืม
สนนราคา3 ล้านเลยค่ะ
เห็นไม่รู้แฟนคลับแอบไปดูแฟนคลับแอบไปดูว่าที่แถวนั้นตรงนั้นขายประมาณ3 ล้านกว่าประมาณนั้นค่ะ
อืมเป็นยังไงคะเป็นของขวัญ
ค่ะ
ที่แพงที่สุดวาเลนไทน์
ใช่เป็นของขวัญที่แพงที่สุดของวาเลนไทน์ที่เคยได้รับมาในชีวิตเลยค่ะแต่ก็เราก็รู้สึกว่าแล้วจะยังไงต่ออ่ะคือเขาให้เรามาขนาดนี้เนาะแล้วเราไม่มีอะไรให้เขาเลยไม่ได้เตรียมบุ๋มไม่ได้เตรียมอะไรให้เขาเลยอ่ะรู้สึกแบบรู้สึกแย่ไปเลย <laughs> ค่ะรู้สึกแย่ไปเลยอ่ะอืม
อืมต้องให้อะไรตอบแทนไหมคะกลับคืน
เออเขาก็ไม่ได้ทวงหรืออะไรนะคะก็ไม่ได้บอกว่าต้องให้อะไรตอบแทนเพราะเขาก็ไม่กินช็อกโกแลตด้วยเขาสาย healthy อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้จะให้อะไร
อืม
ค่ะก็ได้แต่ให้กำลังใจสู้ๆแค่นั้นเองไม่รู้จะให้อะไรแล้วก็
อืม
วันอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากกว่าแต่เขาก็โอเคบอกกับทางตกมันว่าเป็นการมัดจำไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็หันไปถามแล้วเรียกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้มีสถานะชัดเจนค่ะ
อืม อืมตกลงเขามัดจำไว้มัดจำไงคะ
อืมเขาใช้คำว่ามัดจำไว้ก่อน <laughs> เลยบอกว่าถ้าเขาเจ้าชู้ฉันยึดเลยนะ <laughs> อย่างนี้
เอา
บ้านฉันก็ไม่ให้สร้าง
เอาแต่เป็นชื่อเราแล้วนี่
ก็ชื่อเราแล้วไงแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดแบบอนาคตร่วมกันมันก็ยังแบบใช่ไหมแชร์ริ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเจ้าชู้ปุ๊บฉันยึดเลยนะฉันบอกงี้เลยอืม
อืม อืม แสดงว่าคุณก็เป็นพ่อบุญทุ่ม
ทุ่มทุ่มจริงค่ะตกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเอาจริงแฮะผู้ชายคนนี้เพราะว่า เพิ่งจริงอยู่เรารู้จักกันมานานมากอะนะคะตั้งแต่ปี 2016 เนาะแต่ก็ไม่ได้แบบว่า มาทุ่มใจหรือมาทำความรู้จักกันขนาดเขาเรียกว่าเป็นแฟนจริงจังหรืออะไรแบบลักษณะไหนก็ตามไม่ได้แบบลักษณะนั้นเลยแล้วก็ไม่ได้มานั่งคุยกันด้วยว่าเอ้ยตอนนี้เราจะยังไงอะไรกันต่อ
อืม
แล้วจู่ๆเขามาปึ้งปังอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเหมือนเขาเป็นคนที่วางแผน step 1 2 3ไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาสร้างความมั่นคงให้เรา
ใช่เพราะเขาก็บอกว่าบุ๋มเองอ่ะคือทำงานในวงการบันเทิงก็จริงมีงานเยอะก็จริงแต่ไม่ใช่ว่า เราจะพึ่งรายได้ทางเดียวหรือจะพึ่งพางานในวงการบันเทิงได้ตลอดชีวิตเขาก็วางแผนชีวิตให้กับบุ๋ม
อืม
ไว้เยอะมากค่ะว่าจะยังไงควรจะยังไงทำตัวยังไง ทำงานยังไงได้รายได้ยังไงเขาสอนอะไรบุ๋มเยอะมากค่ะ
อืม
อืม
เขาได้บอกอะไรไหมคะตอนที่เขาให้โฉนดแล้วเขาบอกอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้บอกอะไรหลังจากนั้นแต่เขาบอกว่าเนี่ย ทุ่มสุดตัวนะแต่ที่ต่อๆไปก็บุ๋มบอกว่าที่ต่อๆไปเราก็ทำตาโตใส่เขาก็ว่าคืออะไรก็ที่ต่อไปก็ชื่อคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเตรียมให้อีกเรื่อย
เตรียมให้อีกเรื่อยๆเราก็แบบเฮ้ยเอาจริงเหรอ <laughs> ก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ๆแสดงว่าโอกาสพัฒนามีสูง
ก็ หันไปถามเขาเหมือนกันนะตกลงฉันเลือกอะไรฉันมีคือ ต้องเข้าใจก่อนว่าพอเขามาเขาแบบ จริงจังเลยเขาจริงจังเขาปรับปรับเขาวางแผนชีวิตเขาวางอะไรทุกอย่างไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามองเป็นคนมองช็อตล่วงหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไรมากแต่เราก็ ถามยังถามฉันยังว่าฉันเลือกได้ไหมหรือฉันมีโอกาสได้เลือกไหมเหมือนกับหันซ้ายหันขวาทีก็เขาอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ววันนี้บุ๋มปนัดดาเลือกอะไรคะ
ไม่ได้เลือกอะไรเลยค่ะเลือกที่จะได้ ตอบเขาว่าขอบคุณอย่างเดียวไม่ได้มีโอกาสที่จะเลือกว่าจะใช่หรือไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องใช้เวลาในการค่อยๆดูกันไปดีกว่าว่าจะยังไงกันต่อแต่พอเขามาแบบให้เกียรติเราจริงจังกับเราขนาดนี้แสดงความจริงใจอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม
แต่ใจจริงบุ๋มนะมันไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่าของ
ค่ะ
แต่มันเกี่ยวกับการกระทำว่าเขา จริงจังกับเรายังไงเพราะว่าเราเองก็ไม่ใช่สาวๆเนาะเราก็จะค่อนข้างจะระวังตัวค่อนข้างจะสูงแล้วก็
อืม
คนก็พยายามสบประมาทค่อนข้างจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เองก็จะระวังตัวสูงพอสมควรค่ะ
อืมอ่ะอย่างที่ผ่านมา5 ปี พิสูจน์ยังไงบ้างคะ
ก็พิสูจน์ยังไง ก็เขาเสมอต้นเสมอปลายนะ เขายังแบบเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นผู้ใหญ่ที่สอนเราเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็พอถึงเวลาที่ต่างคนต่างว่างแล้วเขาก็ลุยจริงๆจริงจังเขาก็แบบมาช่วยคิดช่วยดูแล เยอะมากอะเยอะจนแบบ
อืม
ทำไมฉันเพิ่งมาคบผู้ชายคนนี้ <laughs> ก็รู้สึก รู้สึกว่าเขาต้องขอบคุณค่ะที่เขาเข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับเราอีกคนหนึ่ง
เห็นบอกว่าล่าสุดย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วด้วย
ใช่ค่ะก็ย้ายมา อยู่กรุงเทพค่ะแล้วก็เพื่อมาทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เขาบอกว่าถ้าขืนอยู่เขาอยู่ภูเก็ตก็มันก็จะคบกับเรายากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้ายมาดูแลเราหรือเปล่าคะ
ย้ายมาดูแลเราไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งคะหรือย้ายมาคุมก็ไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจเริ่มไม่แน่ใจชีวิตค่ะ
แสดงว่าอยู่ใกล้กันโอกาสพัฒนามีสูง
ก็ อาจจะ ก็ได้เรียนรู้มากขึ้นก็ดีนะ
เอาแต่5 ปีเราเรียกแฟนได้ไหมคะแม่
ก็ยังไม่ได้เรียกอะไรมันแก่แล้วอ่ะ คือต่างคนต่างผู้ใหญ่กันแล้วนี่ก็45นั่นก็48
หรือเรียกว่าเขินที่จะเรียกแฟน
เพื่อนไหมจากเพื่อนกับแฟนตรงกลางเป็นเพื่อนเมื่อวานอันดามันเพิ่งจำกัดความคำนี้ให้ค่ะ บอกว่างั้นแม่เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วกัน <laughs> ระหว่างเพื่อนกับแฟนมันกึ่งๆยังไงไม่รู้
หรือจะข้าม step ไปเลยแบบไม่ต้องเป็นแฟนแล้วก็อาจจะแต่งงานเลยทีเดียว
ต่อให้แต่งงานก็คุยกันนะไม่ใช่ไม่คุยนะเพราะมันตรง นะผู้ใหญ่กันแล้วอะค่ะก็คุยกันตรงๆว่าก็แต่งเหรอ เหนื่อยอะยืนเหนื่อยอะยืนรับแขกเหนื่อยอะไม่เอาอะบุ๋มไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยอีกแล้วอะ
เห็นคุยเรื่องแต่งงานได้ด้วย
คุยกันขำๆมากกว่าค่ะไม่ได้คุยกันแบบว่าเอ้ยจะยังไงจะ1 2 3 step อะไรอย่างเงี้ยคือเอ้ยวัยอย่างพวกเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วจะมานั่งแต่งงานก็ไม่ใช่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างโควิดเดี๋ยวดราม่าอะไรกันอีกก็ คงถ้ามีจริงๆนะถ้าชีวิตจะเริ่มต้นจริงๆก็คงจะแค่กินข้าวกันในครอบครัวคงไม่อะไรมากกว่านี้ค่ะ
แสดงว่าโอกาสแต่งมีสูง
สูงไหม คือถ้าเขามาลุยขนาดนี้เนาะแต่รอให้เขาจริงจังชัดเจนกว่านี้ก่อนบุ๋มเองก็ ขอดูเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารอเขามาขอ
รอเขามาขอ <laughs> เดี๋ยวสิ แกก็นี่เร่งจังเดี๋ยว
ทำไมแม่เขินนะคะ
ขออะไรเราไม่ต้องขอแล้วไว้ <laughs> เขิน วางตัวไม่ถูกไม่ต้องขอนะอย่ามาเซอร์ไพรส์ฉันอีกนะแค่นี้ฉันก็ช็อกจะแย่อยู่แล้ว
แสดงว่าคนนี้ลูกเราก็ happy มาก
happy ค่ะ happy ค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่าง happy ค่ะอันดาเป็นเด็กง่ายๆอ่ะแล้วก็เขาเองก็ รู้จักเนาะรู้จัก สอนเด็กอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาว่าจะขัดแย้งกันหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่พึงพอใจกันอะไรแบบนี้คือต่างคนต่างให้ space ซึ่งกันและกันอยู่ค่ะ
แสดงว่าหมดโควิดไม่แน่อาจจะมีข่าวดี
หมดโควิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไง <laughs> แต่ถามว่าจัดงานไหมไว้นี่ไม่จัดแล้วค่ะแต่ถ้ามีนะถ้ามีจริงๆนะแต่คิดว่ายังไม่ใช่ ค่ะ
แต่เปอร์เซ็นต์สูงเนาะ
สูงไหมก็เขาเล่นบุกมาขนาดนี้เนาะก็คงต้องแบบ คงต้อง ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกว่าจะไปยังไงไม่ไปไม่เป็นเลยนะเนี่ย
อ่ะถามนิดนึงเขาให้ของขวัญมา3 ล้านกว่าบาทแม่ต้องตอบแทนเขายังไงอ่ะให้อะไรเขากลับคืนไหมต้องหา
นั่นน่ะสิ
อะไรเขา
นี่ฉันกำลังคิดอยู่ต้องให้อะไรเพราะเขาก็ไม่ใช่คนแบบติดแบรนด์เนมหรืออะไรเลยนะ
อืม
ไม่มีเลยนะ ไม่ใช่คนมาแบบอะไรกับแบรนด์เนมด้วยแล้วเราก็ไม่รู้จะให้อะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่กินช็อกโกแลต
อืม
ขนมก็ไม่เอา นึกไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าจะให้อะไร
อืมอ่ะกับคำตอนนี้ที่ผู้หญิงหลายคนอิจฉาเรารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ โอ้ยไม่ต้องอิจฉาหรอกถ้าเกิดแฟนเราเขาให้ใจให้ความรักกับเราแค่บอกรักบางทีมันก็มีความสุขที่สุดในโลกแล้วดังนั้น
อืม
แต่ละคู่ก็จะมีสไตล์ของความรักที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็คงอิจฉาโอ๊ยอิจฉาที่ได้ของอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นคือเขาก็เพราะเขาแสดงจุดยืนนะคะในแล้วก็หลายคนก็ไปสบประมาทเขาด้วยว่าจะมาอะไรกับบุ๋มหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงแบบอยากแสดงความจริงใจตรงนี้รูปแบบของความรักของแต่ละคนแตกต่างกันแต่ยังไงบุ๋มว่า แค่มีใครสักคนที่เข้าใจเราเป็นกำลังใจให้กันผมว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อืมเราลุ้นกันต่อไป
รอลุ้นกันต่อไปค่ะยังไงขอบคุณมากสำหรับทุกเสียงเชียร์เมื่อวานนะคะเมื่อวานดิฉันก็ตื่นเต้นแบบเซอร์ไพรส์อะไรเหรอทุกคนก็แบบ
อืม
รออยู่ว่าเอ๊ะบางคนบอกขอแต่งงานเปล่าขอเป็นแฟนเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเปล่าเลยเซอร์ไพรส์กว่านั้นค่ะ <laughs> ช็อกอยู่
อ่ะแม่ขออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ตอนนี้โดนจับโมเดลลิ่งคนที่สอง
ค่ะก็มีโมเดลลิ่งตอนคืออย่างที่บอกค่ะว่าที่บุ๋มได้แถลงข่าวไปวันนั้นว่าพยายามจะเคลียร์วงการไปเรื่อยๆดังนั้นพอหลังจากคนนี้มันก็จะมี1 2 3คนที่1คนที่2เกิดขึ้นคนที่3เกิดขึ้นสังเกตดูทั้งฝ่ายที่แบบคนที่ ทำกับเด็กผู้ชายก็มีนะคะหรือว่าเก็บภาพสาวๆก็มีหรือตอนนี้กำลังมาอีกอันนึงก็ เอานางแบบไปถ่ายแบบแล้วก็ผลปรากฏว่าไปทำเอาติดกล้องไว้ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็มี อะไรแบบเนี้ยเราเรื่องมันก็จะเข้ามาแล้วพอเข้ามาเราก็จะเคลียร์ทีละคดีทีละคดีแต่คดีหลังๆอ่ะบุ๋มไม่จำเป็นต้องอะไรแค่มีหลักฐานนิดหน่อยบุ๋มส่งตำรวจได้เลย
อืม
ค่ะตอนนี้ตำรวจก็เห็นไหมคะว่าจับได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยที่หลักฐานชัดเจนบางทีศาลท่านบางพื้นที่ท่านก็จะเห็นความสำคัญว่าโอเคความผิดมันกระทำความผิดชัดเจนแล้วนะโดยที่ไม่ต้องมีบุ๋มอยู่ตรงนั้นค่ะ
อืมแสดงว่ายังมีอย่างนี้อีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะแต่บุ๋มก็จะล้างบางไปเรื่อยๆเขาเป็นคนในวงการบันเทิงและเราก็ยืนยันตรงนี้ว่าเราจะทำวงการบันเทิงให้เป็นความฝันของเด็กๆให้ดีที่สุดโดยที่เด็กๆเข้ามาเนี่ยเขามีความฝันเขาไม่ผิดไงใช่ไหมคะพ่อแม่มีความฝันก็ไม่ผิดไงที่จะให้ลูกเป็นใครในอาชีพดีๆในสิ่งที่เขาฝันแต่มันผิดตรงที่คนทำความชั่วเราก็ต้องจำกัดเขาเรียกกำจัดให้ถูกคน
อืม อืมจริงๆมีคนมาให้ข้อมูลเยอะไหมพวกโมเดลลิ่งต่าง
โอ้ยมาเพียบเลยค่ะหลังจากที่คดีนั้นนะคะแล้วก็มาอีกคดีหลังๆหลังๆหลังๆบุ๋มก็ส่งตำรวจอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่ากลายเป็นทีมที่เรารู้จักกันแล้วว่าใครทำงานตรงไหนไซเบอร์อะไรยังไงทีมเกี่ยวกับเด็กยังไงพม.ยังไงก็เราก็ส่งเรื่องทันทีมันก็จะได้เร็วขึ้นค่ะ
ๆอืม อืมเนาะปนัดดาเอาให้แตกกันไปข้างหนึ่ง
ก็ค่ะซื้อเจ๊สั่งลุยไหนๆครั้งนี้ก็ให้ฉายากันมาแล้วดิฉันก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าอันนี้เกี่ยวกับอนาคตของเด็กๆจริงๆค่ะ
อื ฝากเตือนแล้วกันค่ะใครที่ทำอยู่อาจให้หยุดก่อนโดนจับแล้วกันหรือยังไง
ก็ใครที่ทำอยู่ก็มอบตัวซะเอาพูดอย่างนี้เลยนะโทษหนักจะได้เป็นเบาคือผิดก็คือผิดนั่นแหละแต่โทษหนักจะได้เป็นเบาแต่ที่สำคัญคือใครที่คิดจะทำแบบนี้หยุดพฤติกรรมนั้นซะเพราะเดี๋ยวนี้หลักฐานมันจับผิดกันได้ง่ายมันดึงข้อมูลกันง่ายมากเรามีเครื่องมืออะไรดีๆขึ้นเยอะอยากจะบอกเหลือเกินว่าตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ ตกใจมากว่าสามารถ tracking ได้ด้วยรูปที่คุณเอามาจากไหนอะไรยังไงเด็กคนนั้นเป็นใครมันเร็วมากดังนั้นบอกได้เลยว่าคุณหนีความผิดไม่พ้นค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ Nine Entertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ